ปิดลงไปแบบนี้นะคะ ทุกคนจับตาดูให้ดีๆนะคะอันนี้ครบสี่สิบนาทีแล้วค่อยๆเปิดนะคะ
어우, 맛있겠다.
เนื่องในวันพิเศษนะคะแม่ย่าก็โซการตำส้มตำค่ะ
소리 울려라 소리 울려.
อ๋ออันนี้ของซอ
이거 뭐야?
อันนี้ของ สวัสดีค่ะพบกับช่องสไปเกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะซอก็อยู่ที่เถียงนาในตอนเช้าๆนะคะ ทุกคนคะกับบรรยากาศที่มีหมอกเต็มไปหมดนะคะ แล้วเราก็พูดออกมาแล้วก็มีควันออกปากค่ะทุกคน ทุกคนคะมันเย็นมากนะคะ เย็นแบบสบายๆเหมือนคล้ายๆอารมณ์เหมือนแบบตอนนี้แบบเหมือนซอเพิ่งเปิดตู้เย็นออกมาแล้วมีลมเย็นออกมาจากตู้เย็นตีใส่เราค่ะมันเย็นแบบนั้นเลยค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันดีมากเลยนะคะจะสิ้นปีแล้วอีกไม่อีกนิดเดียวจะสิ้นปีแล้วค่ะเวลานะคะผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะทุกคนแป๊บเดียวก็คือจะปีใหม่อีกแล้วนะคะวันนี้เป็นวัน คริสต์มาสค่ะอุ้ยตกใจหมดเลยค่ะทุกคนอุ้ยกำลังตั้งใจพูดนะ <laughs> แล้วอยู่ๆก็มีอะไรไม่รู้กระโดดขึ้นมานะคะ ทำอะไรเนี่ยกินอิ่มแล้วเหรออ้วนอ้วนกินอิ่มแล้วเหรอ อ้วนอ้วนของเรา ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ขอสวัสดีวันคริสต์มาสนะคะขอให้ทุกคนในบ้านของทุกคนทุกคนเลยนะคะเต็มไปด้วยความรักนะคะแล้วก็ความสุขในวันนี้เลยค่ะวันนี้นะคะซอก็จะมาทำไก่อบปี๊บนะคะให้ครอบครัวทานนะคะปกติเขาจะทำเป็นไก่อบฟางใช่ไหมทุกคนเราไม่มีฟางค่ะแต่มันมีอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ซอเห็นที่คนไทยทำกันเยอะมากก็คืออบปี๊บค่ะทุกคนอบใส่เตาเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำให้ทุกคนที่บ้านทานกันครั้งแรกนะคะแล้วทุกคนคงเห็นก็คงจะแบบว่าหูมันทำได้ยังไงนะคะมันอบออกมามันสุกได้ยังไงมันน่ากินขนาดนี้เลยเหรอนะคะทุกคนต้องตื่นเต้นกับไก่อบปี๊บในครั้งนี้แน่ๆเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนคะปีนี้นะคะเป็นปีที่โชคดีมากๆเลยค่ะเป็นปีที่ดีมากๆเลยนะคะก็คือว่าพวกเรานะคะ ได้ของขวัญจากพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะส่งมาให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสค่ะมีของแม่ย่าของแม่ย่าของใหญ่มากทุกคนแล้วก็มีของพ่อปู่แล้วก็ของซอของพี่ชินค่ะอยากเปิดมากนะคะพี่เขาส่งมาให้ตั้งนานแล้วนะคะส่งมาให้ก่อนวันคริสต์มาสอีกนะคะ พี่เขาก็บอกว่าจะเปิดตอนนู้นเลยก็ได้หรือจะรอมาเปิดวันคริสต์มาสก็ได้ก็เลยเฮ้ยไม่ได้ดีของขวัญวันคริสต์มาสเราก็ต้องเปิดวันคริสต์มาสนะคะก็เลยเก็บอดใจรอเอามาเปิดวันนี้ค่ะแล้วตอนช่วงที่อดใจรอนะทุกคนก็เดินผ่านกล่องของขวัญทุกคนแล้วใจมันก็แบบอยากรู้ว่าข้างในมันคืออะไรนะคะก็ต้องแบบอดใจไว้นะคะอดใจเป็นเดือนเลยนะคะเพราะว่าของขวัญมานานมากค่ะค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาจัดวันคริสต์มาสกันค่ะแล้วก็มาทำเมนูอาหารไทยจานนี้นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยแล้วก็มากินข้าวกินข้าวเสร็จแกะของขวัญนะคะทุกคนไปชมคลิปกันเลยนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนี้นะคะทุกคนมีความสุขมีความสุขนะคะทุกคนเราต้องเราต้องเราต้องยิ้มนะคะเราก็ ไม่ว่าเรากำลังเจอเรื่องอะไรอยู่นะคะ ก็อย่าเศร้านานนะคะ ทุกคนนะ อย่าเศร้านาน แล้วเราก็ลุกขึ้นมาหาอะไรทำนะคะ แล้วก็อืมฮึบใหม่นะคะ แบบฮึบใหม่อะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนนะคะ เครียดไปมากๆ เครียดเครียดอยู่กับความเครียดเรื่อยๆมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรแบบว่าดีขึ้นมานะคะ ก็อืม ไม่ต้องไปนึกอะไรถึงมันนะคะ เรื่องไม่ดีนึกถึงแต่สิ่งดีๆนะคะ ลืมๆมันไปนะคะปีแล้วก็มันจะปีหน้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ อีกนิดเดียวก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวที่ดีในปีถัดไปนะคะ ทุกคน โอเค พอแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำไก่กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน มีพริกไทยค่ะตำพริกไทยให้ละเอียดนะคะ มีสี่เกลือ มีพริกไทยตะไคร้นะคะ รากผักชี แล้วก็กระเทียมค่ะ ตะไคร้ค่ะ รากผักชีค่ะ กระเทียมค่ะ ซอสหอยนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลปิ๊บนะคะ นี่ก็จะได้ซอสหมักไก่กันค่ะ เราก็จะเอาไปหมักไก่กันนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนแล้วก็คราวนี้นะคะ เราก็จะมาหมักไก่กันนะคะพ่อปู่ก็เตรียมไก่ให้ซอมาทั้งหมดนะคะสองตัวค่ะ แต่ว่ากลัวจะกินไม่หมดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะหมักแค่ตัวเดียวพอนะคะ เพราะว่ามันมีเตาอันนี้แค่อันเดียวเองค่ะ แล้วก็มีปิ๊บอันเดียว เดี๋ยววันนี้จะทำแค่ตัวเดียวค่ะ ตัวนี้ประมาณโลเดียวนะคะ โลละหนึ่งกิโล เราก็จะเอาซอสมาทาๆกันค่ะ ทาตามตัวไก่นะคะ เอาซอสนะคะมาทาที่ตัวไก่เลยค่ะ ก็ใช้มือนะคะ ลูบๆไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่เราก็จะหมักได้หมักแบบนี้นะคะ ให้มันทั่วๆตัวไก่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ค่ะเราก็จะหมักไก่ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมการตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ ที่น่ารักมากๆนะคะ เป็นปีที่ได้ตกแต่งต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ปีที่แล้วนะคะ ไปตัดต้นไม้กัน แล้วก็มาทำต้นคริสต์มาสใช่ไหมคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ มีพี่ เอฟ ซี น่ารักมากเลยค่ะ พี่ เอฟ ซี ท่านนี้เลยค่ะ ที่ส่งของขวัญมาให้นะคะ ก็ส่งต้นคริสต์มาสมาให้ด้วยนะคะ ให้พวกเราแบบตกแต่งกันแบบน่ารักน่ารักนะคะ ในปีนี้ขอบคุณพี่ตรงนี้อีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วยกันก่อนนะคะ ทุกคนมันน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ แล้วเราค่อยออกมาย่างไก่กันนะคะไปเลยค่ะ ของ
또다시 뭐 가, 갖고 와도 돼, 엄마. 엄마가 이거 좀 풀어줘.
น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ 나도요. 맞고 싶어요.
แล้วก็เอาเอาน้ำนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยนะคะ อันนี้ก็ดูใน <laughs> YouTube เอานะคะ ทุกคนเห็นเขาทำกันมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ซอก็จะลองทำดูค่ะว่ามันจะกินได้อร่อยด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะใช้ขวด เบียร์นะคะ วางไปอีกรอบนึงค่ะ นี่ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นไก่ ไก่ที่เราหมักกันนะคะ เอาเสียบลงไปที่ขวดเบียร์แบบนี้นะคะ โอ้ พอดีเด๊ะเลยอ่ะ โอ้ขาไก่โดนน้ำนิดนึง ผมไม่ล้มหรอกเนาะ แล้วเราก็จะใช้ปิ๊บนะคะ ปิดลงไปแบบนี้นะคะ อ่า คราวนี้เราก็มารอดูค่ะว่ามันจะกินได้แล้วก็อร่อยมากๆหรือเปล่านะคะ ทุกคนมันจะไหม้หรือมันจะ มันจะไหม้ไหมหรือแล้วมันจะสุกไหมนะคะ เราดูกันนะคะ นี่ก็เป็นการทำครั้งแรกของซอนะ ไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ <laughs> เราดูค่ะ คนว่าพอเปิดประตูออกมาจากในร้านอาหารใช่ไหม แล้วก็เดินออกมาตรงนี้ใช่ไหมคะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมแบบเหมือนอยู่เมืองไทยเลยค่ะทุกคน เหมือนมีคนเข็นไก่มาขายที่หน้าบ้านเราค่ะ กลิ่นมันโชยหอมไปหมดเลยนะคะ ซอก็เลยแอบมาเปิดดูค่ะว่ามันเป็นยังไงนะ อยากดูนะคะ แล้วตกใจทุกคนมันสวยมาก อยากจะให้ทุกคนดูค่ะ ซอเตรียมผ้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูตอนนี้ยังไม่ถึงสี่สิบนาทีเลยค่ะ แต่ว่าให้ดูก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวแสงพระอาทิตย์มันหมดก่อน มัน กลัวว่าทุกคนจะไม่เห็นความสวยงามของสีไก่นะคะ ทุกคนจับตาดูดีนะคะ จับตาดูดีนะคะ ทุกคนห้ามวางนะคะ ห้ามวางจับตาไว้นะคะ สุดยอดไปเลยทุกคน โอ้จับตาไว้ดีนะคะ ทุกคน อันนี้ยังไม่ถึงสี่สิบนาทีนะคะ ทุกคนทุกคน โอ้ my god ทุกคน มันน่ากินสุดๆไปเลยค่ะ สุดยอด ทานทานทาน น่ากินมาก ตอนนี้นะคะพ่อปู่กับแม่ย่าอยู่ในบ้านอยู่ค่ะ ตอนนี้นอนดูทีวีอยู่ยังไม่มีใครเห็นเลยนะคะ เห็นแต่ซอกับพี่ชินค่ะ ทุกคนดูก็ถือว่าได้อยู่นะคะ มันจะมีส่วนปลายสุดของปีกเนาะที่มันไหม้ก็ไม่เป็นไรค่ะ นิดเดียวเอง แต่รวมๆแล้วโอ้โห ใช้ได้นะคะทุกคนอุ้ยมีตูดค่ะ ตูดไหม้นิดนึงโอ้ยแต่ไม่เป็นไร ถือว่ามันผ่านนะคะ แล้วก็ทำง่ายค่ะกลิ่นนี่หอมหอมเลยนะคะ โอ้ยน่ากินอะ ต่อนะคะทุกคนอบไปอีกสักสามสิบนาทีซอขอความมั่นใจในความสุกนะคะ สุกแท้แน่นอนสักสามสิบนาทีค่ะ แล้วค่อยเอาไปกินกันนะคะ กับวันคริสต์มาสวันนี้ค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะตอนนี้แสงพระอาทิตย์มันหมดแล้วนะคะ
นะคะ
มันมืดมากเลยค่ะ กล้องจะมองไม่เห็นเดี๋ยวให้พี่ชินเปิดนะคะเอาปะเดี๋ยวโบเรียกพ่อมาก่อนเอาปะโอปะชิได้โอปะคิได้ยอ
기다려.
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรียกพ่อปู่กับแม่ย่ามาดูค่ะไก่อบปี๊บครั้งแรกนะคะ
아니 기다려 기다려. 봐봐. 이거 보라고.
อ่าทุกคนจับตาดูให้ดีๆนะคะอันนี้ครบสี่สิบนาทีแล้ว ค่อยๆเปิดนะ
우와!
โอ้โห
대박!
아우 맛
대박!
아우 맛있겠다. 어떻 게
우와!
맛있겠다 맞아 아빠?
어떻게 했어?
어떻게 그렇게 잘했어?
어우
끝!
끝. 끝.
엄마 아빠 선물.
아, 감사합니다.
감사합니다.
당당당 당당
맛있겠다 맞아요?
당다다당.
어, 맛있겠다. 이거 다?
เอ้ยเออโอเคเลยค่ะ
딱, 좋아. 아, 이거 좋아.
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ ทุกคนแสงมันหมดค่ะ
아, 잘 들어야지. 큰일 나겠다.
ไก่อบไก่อบปี๊บนะคะ ก็คืออบนานมากเลยค่ะ กลัวมันไม่สุกนะคะว่าแต่ว่ามันก็มีไม่ไหม้นะทุกคนมันก็ไหม้นิดนึงอะแต่จริง ๆ มันกินได้ค่ะ กินได้เยอะมากนี่ตรงนี้ก็กินได้กินได้นะคะ ตรงนี้ไม่กินก็ได้ค่ะ ปีกมัน <laughs> แล้วก็ตรงนี้นิดเดียวค่ะ เนี่ยที่เหลือนะทุกคนสุดยอดเลยอะว้าว ผ่านผ่านผ่านนะคะเมนูนี้ เนื่องในวันพิเศษนะคะแม่ย่าก็โซกันตำส้มตำค่ะ แต่ว่าซอปรุงไว้ให้แล้ว
와, 맛있겠지? 서연 한번 맛봐봐.
อืม
아,
อืม
맛있어?
อืมอร่อยค่ะเพราะว่าซอปรุงเอง <laughs> อืมใส่จานเลยค่ะแม่
아우, 잘 했죠? <laughs> 아, 이게, 이게 다 맞아 요? 음. 와우.
อืม น่ากินมากเลยค่ะ
아, 배고파, 이거 보니까.
อืม
잘하네.
เออใช่แล้วเนี่ย
아, 맛있겠 다.
โอเค ไปค่ะส้มตำค่ะ
이건 냉장고 넣어.
한밤중
아이고 예뻐. 감사 합니다.
이 상한 겨울
또 시작하자. 아빠 같이요.
메리 크리스마스.
메리 메리
장단 맞추니 즐거웠어.
이거
다 까먹었네. 어떡하지? <laughs> 노래 부르자.
เอ้าเอ้า
종소리 울려라. 종소리 울려. 헤! 왜, 왜 안 해?
아들 부끄러워 하지 마요. 에요 부 끄러
시끄러워 요.
부끄러 워?
워 하지 마 요.
뭐가 부끄 러워요?
또 해.
또 해.
끝, 끝, 끝.
끝.
โอเคคริสต์มาสเสร็จแล้วค่ะสำหรับเพลงวันคริสต์มาสนะคะ
그만해. 그만해요.
<laughs> สั้นๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินไก่กันนะคะ ไก่อบปิ๊บ
고요 한 밤
อ่าเอามาเชิญเลยค่ะเอามาจะ
거룩한 밤 어둠에
너희들 장갑 줘야지.
진 밤
아니, 괜찮아.
อืมเพื่อนแขนชนะยเพื่อน
주 의 보 좌 앉아서 감사기도
กินข้าวเหนียว
내가 뜯어줄까?
드 릴 때
내가 하나 더 주면 내가 뜯 어줄게.
아기 잘도 잔다.
โอ้ยสวยอยู่เพลงคริสต์มาสค่ะ สวยอยู่เพลงค ริสต์มาสค่ะ
아이 잘도 잔다.
네, 아이고, 아싸, 아싸.
아싸 아싸.
잘했어요, 엄마.
오,
잘했어요.
땅따당 땅땅따당.
엄청 맛있겠다.
와,
ว้าว ทุกคน
대박.
어, 아빠,
น่ากินมากเลยค่ะ
엄마.
감사합니다.
네.
เออ
축복 받으세요.
와, 맛있겠다.
응, 대박.
맛있겠다. 아, 엄마 먹.
서연아,
<laughs>
우리 며느리,
이제 뚜껑 좀 치워줘. 뚜껑, 뚜껑. 응. 감사합니다.
음,ทุกคน
우리 아들.
아니에요, 엄마 드세요.
이거는 축복, 축복 주는 거, 축복.
อร่อยมาก
응.
오, 맛있어.
아빠 맛있어?
음.
우리 해요. 엄청 맛있어.
응.
사요 맛없어.
응.
너 해요 좋아.
음,
기분 좋아.
겁나 맛있어. Thank you. 감사합니다.
어디 가자.
쏨땀.
아, 썸
쏨땀이랑 먹어야지 맛있겠다.
음, 맛있다.
음.
<laughs> 겁나 맛있어.
엄마 잘 먹어.
음, 잘했어.
아이고, 엄마 행복 있어. 아빠 행복 있어요.
음,
음, 나는 좋아요.
음.
감사합니다.
맛있 먹어.
<laughs> 맛있어.
껍질. 음.
음,
껍질이 맛있어.
음, 음. อร่อยค่ะ
어, 잘 찢어놓으면 식, 식는데.
응?
음,
응?
자기. 야, 맛있겠다.
음. 대박. 엄마 아빠 사랑해요. 안 커요.
음.
좋아요.
응.
음, 좋아. 아, 아빠 해요?
응. 또 하나 있잖아.
잘 안 커.
음, 음. 부지런히 뜯어. 먹어.
아빠 산, 짠.
네, 짠.
남편.
음, 잠깐만.
우리, 음, 메리 크리스마스.
짠. 메리 크리스마스 ค่ะทุกคน
다시 아들하고 넷이
메리 크리스마스.
메리 크리스마스 축복 받으세요.
หวาน
음,
อร่อยเนาะ
음,
อืมโอ้มันตอนนี้นี่นี่ก็ไป
음.
อ๋อมัน
음.
อืม
음, 맛있어.
와, 시원해. 타마린드 들어가서 색깔이 이렇구나. ใส่ทามารินเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
อืม
ทุกคนคะทุกคนอร่อยมากๆเลยค่ะอาป้ามากมาที่สาระ
음, 대박.
สุดยอดเลยค่ะทุกคนโอป้าอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
<laughs> อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ทำง่ายด้วยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะของขวัญกันนะคะชอนมุนกะ
어, 어.
แกะของขวัญกันค่ะ อิ่มแล้ว
뭐야?
เดี๋ยวเก็บจานก่อนนะคะ
무거워? 아, 야.
เดี๋ยวเราจะมาแกะของขวัญกันนะคะ อยากให้แม่กับพ่อนะขอบคุณออกมาขอบคุณคำซ้ำไม่ได้ก่อนคำซ้ำไม่ได้ก่อนคำซ้ำไม่ได้ก่อนชอนมุนหรือ
이렇게 하 고.
ชอนชอนมุนคำ
ขอบคุณค่ะ 예쁜 녹디. <laughs>
อันนี้ของแม่ยายกล่องใหญ่กว่าเพื่อนค่ะ เอามาจีเอามาจีคำซ้ำไม่ได้
감사합 니다.
เน่ลูกจ
루 피 고마워요.
ี ขอบคุณค่ะ อันนี้อ๋ออันนี้ของซอ
오!
อันนี้อ๋ออันนี้ของซอ
이거 뭐야?
อันนี้ของพี่ชินค่ะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนคะขอบคุณขอบคุณพี่สาวมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่ส่งของขวัญมาให้พวกเรานะคะ ทุกคนเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
우
ก็เลย
이거 뭐야?
โอ้อยากให้
아이 고 이쁘 다.
이건 뭐야, 장갑?
เดี๋ยวทุกคนคะ
물 불.
어, 불.
อันนี้ของพ่อปู่เป็น
파이어. 이 피는 건가 봐. 응.
เป็นไฟ เป็นไฟเป็นไฟติดอยู่ในห้องครัว
나도 나도 파이어.
음.
ค่ะทุกคน
아, 방에다 놓는 거다, 이건.
เดี๋ยวให้ทุกคนมาดู
응,예쁘 다.
ใกล้ๆดีกว่านะคะ เย้
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากบอกขอบคุณค่ะของแม่ได้ เป็นเครื่องอะไร
어.
이건 뭐야?
อ่าเครื่องนวดเท้า
물 뽀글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  뽀글.
อ่า ตัด
달력이 이렇게 해요.
อ่า
물 뽀글뽀글뽀글 뽀글.
의 자?
เอามาสิ
아닌 것 같은데? 아, 그러네. 의자인가 보다.
อุ้ยจ้าว้าว
No outdoor use. 맞아, 맞아, 맞아.
아이 고
โอ้เหลือพี่ซินกับของของเหลือของพี่ชินกับของซอ
아, 아,
이렇게 들고 다니 는 거야.
<laughs>
와, 대박.
ไม่ 이게 뭐야?
어, 어,
이게 뭐 야, 아빠?
대박. 의자.
의자, 의자.
ทุกคนอันนี้คือเก้าอี้ค่ะ
와,
โอ้ดีมากเลย
신기하 다.
어제 아빠 찾을 때 무조건
어, 신기하다. 이렇게 돌려서 해봐.
아빠 해봐
어, 딱 들어가는데?
이렇게 돌려. 이제 이렇게 돌려.
들어갔잖아.
응, 그러니까 아니 이거 해보라.
오, 대박.
이거 씌워서
통끼 파이어.
앉아봐.
오호.숭 냐 짱이나 네.
ของพี่ชินได้ไฟ ได้ไฟฉาย พี่ชินชอบไฟฉาย
어,오 케이. 여기 놓고요. 얘들아.
ของพ่อปู่เป็นเก้าอี้ค่ะทุกคนทุกคนดูสุดยอดมากเก้าอี้ปรับระดับได้ด้วยค่ะ ว้าวขอบคุณ
와.
เออเอามาค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวของซอ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของแม่ของพี่ชินได้ไฟฉาย แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ
음, 대박.
서연 이게 뭐야? 이게 뭐야?
이게 뭐 야?
이 게 뭐 야?
지금이 제일
오, สวยมาก
ว้าว
<laughs>
อันนี้คืออะไรคะ이게 뭐야? อันนี้เป็นเป็นผักค่ะ เป็นผักแต่ละชนิดชนิด
나 할 수 있어, 이거 씨앗.
ว้า
씨앗
ว
소연이 소연인데 맞는 거 보 냈네.
อันนี้เป็นเป็นผักค่ะทุกคนมีผักเยอะมากแล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษ
씨앗 이게 뭔지 모르겠다.
โอ้ยเกี่ยวกับการเกษตรทุกคน
씨앗.
아이고
มันคือการเกี่ยวกับการเกษตร
엄 청 예쁘다.
씨앗통.
아니, 그 저쪽에서 이렇게.
못해요.
아, 이거 잘라야 돼.
손 조 심.
우와.
โอเค โอ้โหโอ้โห
우와! 씨앗!
เชี่ย
응.
จริงปะ
응.
응.
จริงปะ
응. 꽃이야.
ซอได้ของขวัญสุดยอดไปเลยค่ะ
우 와.
ทุกคนดูนี่
멜론 바 나나.
อันนี้เป็นของขวัญที่
내, 내 시 야채
มันเข้ากับซอที่สุดมากเลยค่ะ ก็คือมันเข้ากับซอกับ
그런 소리.
야, 야,
กับครอบครัวมากเลยนะคะเพราะว่าเราปลูกผักกันนะคะ
이건 어 떻게 떼는 데?
เนี่ยอันนี้คือเมล็ดผักต่างๆ
와,
นี่นะคะ
이건 뭐야?
แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะทุกคนแล้วแล้วก็ได้อันนี้มาค่ะ แล้วก็ข้างในเป็นเมล็ดผักนะคะ ตามตามในรูปนี้หมดเลยค่ะ มีหมดเลยที่เราอยากจะปลูก นี่ค่ะทุกคนเอาเอาอ๋อมาก เอฟ ซี บาย เอฟ ซี ครับซีบายเนี่ยทุกคน เมล็ดผักพี่คะ
땡땡땡땡.
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มันเจ๋งมากเลย
야,
와,
อ่ะดู
이,
씨앗
ดิ
이,
세트요.
이렇게
เมล็ด ผักเยอะมาก
이거 다 틀린 거야.
틀린 건데 이걸 어떻게,
เธอบอกกับทุกคนว่าปีหน้าเราจะปลูกผักนิด
오이도 있고,
เดียวแต่
이거 다 있는 거야, 그러니까.
응, 호박씨도 있고,
แต่เห็นเมล็ดผักแล้วดูสิคะ
요,
อุ้ยออกมาเถอะ
요, 요 그림에 있는 거 다 있는 거야.
นี่ทุกคนดูสุดยอดไปเลยอ่ะ
음.
เราได้ครบมาหมดทุกสายพันธุ์เลยค่ะ
상추도 있어.
เออ
마음에
นี่ไทยสอมอ่ะ
어,
แล้วก็อีลิวอีสอ
<coughs> 비트, 비트, 비트 씨도 있는 거 봐.
ว้า ว
당, 당근도 있고.
อุ้ยชอบมากเลยค่ะ พี่คะขอบคุณสำหรับ
호박도 있는데?
아, 이거 호박씨다.
ของขวัญมากเลยนะคะ มันเข้ากับพวกเรามากๆเลยค่ะ สายปลูกนะคะ สายทำเกษตร ได้ครบทุกเมล็ดผักเลยค่ะ ดูสิคะ หลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ พิเศษมากๆเลย <laughs> เดี๋ยวปีหน้าซอจะปลูก
와,
ปลูกให้หมดทุกตัวเลยค่ะ
와!
ให้หมด ให้พ่อกับแม่
호박씨. 네.
อวยพรคิโดให้ เอฟ ซี ยอรบูน
여러분,
여러분,
오늘 메리 크리스마스.
메리 크리스마스
메리 크리스마스.
음, 기도.
축복 다 받으시고 건강하시고 행복하세요.
네, 아버지 여러.
여러분, 크리스마스 복 많이 받고 내년에 건강하고 행복하세요.
음. โอเค
네, 잘했습니다.
โอป้าด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษที่ชิมด้วยนะคะ เป็นภาษาไทยก็ได้ อะไรก็ได้เอาไม่ก็ได้
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ลาบ สะพายเกาหลี
โอ้ยรักพวกเราเลย
ขอบคุณที่ลาบผมภรรยา
ขอบคุณจ้า
เข้าใจไหมครับ
จ้า
ขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รักพวกเรานะคะ แล้วก็ติดตามพวกเรา ปีนี้อีกปีเดียวก็อีกอีกไม่กี่วันค่ะ ก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ ก็จะเป็นปีใหม่แล้ว ขอให้นะคะ มีความสุขสุขภาพดีนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ มีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องค่ะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปก่อน.